อ๋อสวัสดีครับ ฟี่ and the judge and the buckle and the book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 วันนี้ มาหว่านแห เหมือนเดิม นี่แห เราชีวิตชิวๆไปลูกน้อง ถอดเสื้อผ้า หว่านแหนะครับแห แหคือเครื่องมือหากินของ มีมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ เอาไว้จับอยู่มังกะซอ ครับผมหว่านให้ดู มวนๆเลยพี่น้อง เฮียจำไม่ได้
หว่านไม่เป็น หว่านไม่เป็นนะ
ไง เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังทบทวนเนี่ย ผมเกิดในยุคนั้นอ่ะจำเอาความรู้ไปแต่งยุคนั้น
อุ้ย โอ้ เฮีย
โอ้ยโอ้ย บูด
โอ้ แม่งเด็กกันร้อนเฮีย
เร็ว
เย้ยลืมได้ไงวะ
ไปว่ามันเป็นกลับบ้านเถอะ
ยัง เจ้าก็รีบจังเลย
ฮึบ หืม
โคตรบูดอะ
แหแตกอย่างสวยเลย
อุ้ย
ลึกไหม
อู้
โอ้ยลึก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 
เดี๋ยวนะขอแก้มือ
ว่าตรงนู้น โอ้โคตรหนาว
แหอยู่ไหน
เอาเหี้ย
เอาแหจมหาย
ใต้เนี้ย
แหกูซะด้วย
เหี้ยแหหาย
ปล่อยมันตาย
ตาย
ตาย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายจริงตายจริงจะพี่ช่วยดิ หาแหเจอนะมึง หาไม่เจอคืนนี้ไม่ต้องกลับบ้านบอกเลย
เหี้ย หาแหไม่เจอ
มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ไหนไหนตรงแม่คิวอะ จำได้
ใช่เนี่ย
เออมันไม่ได้หว่านตรงนั้น เฮ้ยเจอแห
วันไม่แตกเนี่ย
ไม่แตกก็พอ
เอาเลยเอาเลยพร้อมแล้ว
ไหนวะริมริมนั่นดีกว่า
ฮึบ โอ้ไอ้เหี้ยกลับบ้านเถอะหวานอย่างเงี้ยไป
ไม่ต้องมายิงมันโดนแห
ท่อไหมเหกูถาม หวานแหเงี้ยมึงท่อไหมเห
ไป
ฮะ
ก็ไปดิ แม่งเอ้ย
โอ้ยอย่างกลางรอบนี้ อือหือลองน้ำ
แผลมันลงชาว่ะ ฟ้าตื่นลงไป
เอาจับ จับเฮ้ย ลากเข้านุ่มดิ เดี๋ยวมึงรีบไปไหน ยืนอย่างนั้นแหละ เอาเอา
อันนี้จะทำการลากอวนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับเราเริ่มศูนย์กับปลาเลยครับ เราเริ่มศูนย์แล้วนะครับ
มันลื่นตัวผมอ่ะ
มันดึงไว้อะพี่ก็ดึงไว้
หลังจากที่หวานไม่ได้ก็ทำการลากอวนเอา
ไอ้เหี้ย
ไม่ชอบไปไปไปนู่นเลยริมริมเลย โอ้ริมริมเลย ไอ้นี่เป็น ตายเอาดี ไม่คิวไปด้วยไม่คิวไป ไป ไป
ไอ้เหี้ยมึง
เฮ้ยขา
คิดไงว่าลากแห่น้ำลึก ตายหมด โถโถโถ
เจ๊เหรอมาเมื่อไหร่
หายไปแล้ว
พี่มึงกล้าโยนก็โยนดิ
ทำไมว่าทำไมว่ากูไม่กล้า
เอาก็พี่ไม่กล้าหรอ อ่ะกล้าโยนก็โยนดิน่ะ
ทำไมไม่กล้า
ก็รู้ว่าพี่ไม่กล้า
กูจะอยากสร้างให้มึงไอ้ควาย
ก็รู้ว่าพี่ไม่กล้าหรอ
ก็สวัสดีครับกดซ้ำให้ผมด้วยนะครับ
รู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยกาก
ไปแล้ว